สวัสดีครับเพื่อนๆครับวันนี้นะครับเราก็จะมาอยู่กับรถ Honda Sonic นะครับ Sonic คันนี้มันจะมีปัญหาในเรื่องของการสตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่า ไฟไม่ออกที่หัวเทียนนะครับตอนนี้เราได้ทำการถอดเอาปลั๊กหัวเทียนออกแล้วนะครับแล้วก็ได้ทำการสตาร์ทลองเครื่องนะครับไฟก็ไม่ออกที่หัวเทียนนะครับ เช็ค ขั้วสายตรงนี้ก็ไม่มีไฟนะครับผม ก็เลยได้ ทำการตรวจสอบ พรั้นเซอร์คอยล์นะครับ ตอนแรกนะครับเราก็ได้มาทำการตรวจสอบตรงนี้ก่อนนะครับ ตัวนี้คือว่าสายปลั๊กของชุดขดลวดสายไฟตรงนี้นะครับขดลวดตรงนี้นะครับ ตอนแรกที่ทดสอบนะครับเส้นสายสีเหลืองนะครับซึ่งเป็นสายไฟ นะครับไฟออกดีอยู่นะครับผมส่วนเส้นสีขาวนะครับก็เป็นเส้นสายไฟเหมือนกันนะครับก็ไฟออกดีอยู่นะครับ มันจะมีสายไฟเส้นสีฟ้า ฟ้าคาดเหลืองนะครับเส้นตรงนี้นะครับมันไม่มีไฟนะครับ เราได้ใช้ หลอด LED ในการตรวจสอบนะครับตัวนี้จะเป็น พรั้นเซอร์คอล์ย นี่ไฟมันอ่อนมากนะครับใช้หลอด LED ตรวจสอบทีนี้ไฟไม่ออกนะครับแล้วเราก็จะได้ทำการ ใช้ มิเตอร์นะครับวัดดูว่ามันขาดหรือเปล่านะครับปรากฏว่าวัดแล้วนะครับ วัดแล้วไฟไม่ออกไม่มีเลขเลยนะครับสายไฟน่าจะขาดแล้วนะครับผม อันนี้ผมได้ทำการวัดไปแล้วนะครับ มันไม่ขึ้นเลยนะครับ ไม่ขึ้นเลย เราก็เลยได้ทำการถอดออกมานะครับถอดออกมาเพื่อจะมาเช็คตัวนี้นะครับ พรั้นเซอร์คอล์ย ตัวนี้คือ พรั้นเซอร์คอล์ย นะครับมันจะมีหน้าที่ในการ ส่งสัญญาณนะครับส่งสัญญาณไปที่กล่องนะครับไปที่กล่องตัวนี้นะครับ เพื่อให้กล่องนะครับ ส่ง ไฟไปที่ คอยจุดระเบิดนะครับตัวนี้นะครับ มันจะทำหน้าที่ในการบอกตำแหน่งการจุดระเบิดนั่นแหละครับผมพูดง่ายๆนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ ตัวนี้น่าจะมีปัญหานะครับเพราะว่าเช็ค ใช้มิเตอร์เช็คแล้วนะครับไฟไม่ออกเลยนะครับ ไม่มีไฟเหมือนกับว่ามันจะขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตรงนี้นะครับตรงนี้มันจะเป็น ล้อแม่เหล็กนะครับ ตรงนี้มันจะมี ปกตินะครับปกติตัวนี้ ตรงที่นูนๆตัวนี้นะครับมันจะเป็นตัวส่งสัญญาณไปที่ พรั้นเซอร์คอล์ยนะครับมันจะปกติมันจะ วิ่งสับตัวนี้นะครับวิ่งสับตัวนี้แต่ว่ามันจะไม่ชนนะครับ ห่างนิดนึงนะครับแต่ว่าตรงนี้เนี่ยมันเหมือนกับว่า มันมีรอยการชนมาก่อนนะครับมีรอยการชนเสียดสีกับ ตัวนี้นะครับมันมีรอยการชนเสียดสีกับตัวนี้นะครับ ตัวที่เป็นแกนอยู่ข้างในนะครับมันจะเป็น มันจะเป็นแกนของพรั้นเซอร์คอยล์นะครับอยู่ข้างในนะครับมันน่าจะชนกันนะครับ เป็นรอยเลยนะครับ เมื่อกี้เราได้ทำการวัดแล้วมันไม่ขึ้นอะไรเลยนะครับน่าจะ ขดลวดขาดนะครับเดี๋ยวเราก็จะไปซื้อพรั้นเซอร์คอล์ยตัวนี้มาเปลี่ยนใหม่เลยนะครับผม นะครับ สาเหตุนะครับเนื่องจากว่า ไฟไม่ออกที่หัวเทียนนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวเราไปซื้อของใหม่มาแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆเดี๋ยวเราก็จะมาวัดตัว พรั้นเซอร์คอล์ยนะครับตัวนี้จะเป็นพรั้นเซอร์คอล์ยนะครับผมตัวนี้นะครับมันจะอยู่ตรงนี้นะครับ สายของ พรั้นเซอร์คอล์ยมันก็จะเป็นสี ฟ้ากับสีฟ้าคาดเหลืองนะครับกับสีเขียวนะครับมันจะ ต่อลงกาวที่สีเขียวนะครับเราจะตั้งย่านไว้ที่ 2K นะครับ 2K นะครับผมถ้าที่200มันจะไม่ขึ้นนะครับตั้งไว้ที่ 2K เช็คมิเตอร์ก่อนนะครับ โอเคสายไม่ขาดนะครับเดี๋ยวเราไปเช็คกันนะครับ สายสีฟ้าคาดเหลืองกับสีเขียวนะครับเรามาดูกันนะครับ อันนี้ผมจิ้มแล้วนะครับจิ้มไปที่ขั้วแล้วมันไม่ขึ้นเลยนะครับผม ก็ น่าจะฟันธงได้นะครับว่าสายมันขาดนะครับ สายมันขาดอยู่ด้านในนะครับผมตรงนี้นะครับ ตัวนี้ก็ราคาไม่แพงนะครับก็ประมาณ100 กว่าบาทนะครับ เราก็จะเช็ค เพื่อความมั่นใจก่อนที่เราจะไปซื้อนะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่เสียเราก็ยังไม่เปลี่ยนแต่ถ้าเราเช็คแล้วว่ามันเสียเราก็จะเปลี่ยนนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดู อันที่มันดีนะครับรถคันที่มันดีอยู่สตาร์ทติดอยู่นะครับเราจะไปดูว่ามันเป็นยังไงนะครับ คันนี้ จะเป็น รถ Honda Dream นะครับ Honda Dream 100นะครับคันนี้สตาร์ทติดอยู่นะครับแต่ว่ามีปัญหา ก็คือว่าเข้าเกียร์ยากนะครับเดี๋ยวเราจะมาเช็คพรั้นเซอร์คอล์ยของคันนี้นะครับ คันนี้คือพรั้นเซอร์คอล์ยดีอยู่นะครับสตาร์ทติดอยู่ เดี๋ยวเราจะมาดูค่าที่มันจะได้ นะครับเราจะ ไปเช็คที่ขั้วสายไฟตรงนี้นะครับ สีฟ้าคาดเหลืองกับสีเขียวนะครับ จิ้มไปที่2ขั้วเส้นนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาจิ้มกันเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจิ้มไปที่ สายของพรั้นเซอร์คอล์ยนะครับ ปกติมันจะขึ้นอยู่ประมาณนี้นะครับ236ประมาณนี้นะครับก็คือว่า ถ้าเป็นพรั้นเซอร์คอล์ยปกติมันจะขึ้นตัวเลขอยู่ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้ามันไม่ขึ้นเลยแสดงว่ามันจะขาดในแล้วนะครับ สายไฟขาดตรงไหนสักที่นะครับใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวเราก็ วัดเพื่อความมั่นใจนะครับ วัดเสร็จแล้วเราก็จะไป ถอดแล้วก็เอาตัวอย่างไปเทียบแล้วก็ ซื้อของใหม่มานะครับ คันนี้นะครับโซนิคนะครับ สตาร์ทไม่ติดไฟไม่ออกหัวเทียนนะครับ ครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้เราก็ได้ถอด พรั้นเซอร์คอยล์ออกมาแล้วนะครับ มันจะติดอยู่ตรงนี้นะครับเพื่อนๆนะครับ ผมได้ถอดออกมาแล้ว เราก็จะมาเช็คไฟว่า สายไฟตรงนี้มันขาดหรือเปล่านะครับ บางทีสายไฟอาจจะขาดนะครับ เดี๋ยวเรามาเช็คดูนะครับ อันนี้สายไม่ขาดนะครับสายไฟ ดีอยู่นะครับเดี๋ยวดูอีกเส้นนึงนะครับ สายไฟอันนี้ก็ไม่ขาดนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูอันนี้นะครับ ดูซิว่ามันครบวงจรหรือเปล่านะครับ อันนี้คือ ขดลวดข้างในมันขาดแล้วนะครับ ไม่ขึ้นตัวเลขเลยนะครับผมนะครับ เราตั้งย่านไว้ที่200เหมือนเดิมนะครับ ก็ไม่ขึ้นอีกเหมือนกันนะครับ ปกติถ้ามันไม่ขาดมันจะขึ้นเลขอยู่นะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับผม ถ้าตัวนี้เสียมันก็จะ สตาร์ทไม่ติดนะครับเพราะว่าไฟมันจะไม่ออกที่หัวเทียนนะครับ ไฟอาการของไฟไม่ออกหัวเทียนนี่มีหลายสาเหตุนะครับตัวนี้ก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุนะครับ เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนตัวนี้กันนะครับผม ครับเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการซื้ออะไหล่มาใหม่แล้วนะครับผมตัวนี้นะครับ พรั้นเซอร์คอล์ยของโซนิคนะครับ125นะครับผม เหมือนกันเด๊ะนะครับ เดี๋ยวเราจะมาวัดของใหม่กันนะครับว่ามันได้ค่าเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวมาวัดกันเลยนะครับ ขั้วสองข้างนะครับ จิ้มไปข้างละขั้วเลยนะครับ ได้281นะครับผม280ประมาณนี้นะครับ ของใหม่ อันนี้ของเก่านะครับ ของเก่านี่ไม่ขึ้นเลยนะครับผมขาดแน่นอนนะครับเราซื้อของใหม่มาแล้วนะครับ อันละไม่แพงนะครับ100 กว่าบาท280นะครับผม ก็เดี๋ยวเราก็จะไปประกอบเข้าไปแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับ ตัวนี้นะครับพรั้นเซอร์คอล์ยนะครับ พรั้นเซอร์คอล์ย ครับผมเพื่อนๆครับตอนนี้เราก็ได้ทำการประกอบ พรั้นเซอร์คอยล์นะครับเข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเช็คด้วยหลอด LED นะครับหลอด LED ตัวนี้จะเป็นหลอด LED ธรรมดานี่แหละครับ สายเส้นบวกนะครับเส้นบวกของ LED มันจะต่อเข้ากับพรั้นเซอร์คอล์ยนะครับตัวนี้นะครับ ส่วนสายเส้นลบมันจะต่อเข้ากับโครงรถนะครับผม เดี๋ยวเราจะสตาร์ทรถแล้วก็ เราจะมาดูว่าไฟหลอด LED มันขึ้นหรือเปล่านะครับถ้าเกิดว่าไฟขึ้นแสดงว่า พรั้นเซอร์คอล์ยมันดีอยู่นะครับแต่ถ้าไฟไม่ติดแสดงว่าพรั้นเซอร์คอล์ยเสียนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับ อันนี้ผมเสียบไว้กับสายพรั้นเซอร์คอล์ยนะครับสี ฟ้าคาดเหลืองนะครับ มันจะเป็นสายบวกนะครับเส้นนี้ อันนี้ผม ห่อหลอด LED ไว้นะครับเดี๋ยวผมจะสตาร์ทดูนะครับ นี่ครับ มันจะกระพริบใช่ไหมครับนะครับ ถ้าแบบนี้ก็คือว่าโอเคอยู่นะครับไฟมาอยู่นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเราสตาร์ทแล้วไฟไม่มีนะครับแสดงว่า พรั้นเซอร์คอล์ยเสียนะครับ แวบๆเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งนะครับที่เราใช้หลอด LED เช็ค พรั้นเซอร์คอล์ยนะครับเดี๋ยวเรา ถ้านอกจากจะใช้หลอด LED แล้วเราก็จะใช้ มิเตอร์นะครับมิเตอร์วัด ถ้าเราใช้มิเตอร์วัดเนี่ยเราจะตั้งย่านไว้ที่ 2K ก็ได้นะครับ 2K แล้วก็จะวัดว่าสายไฟมันขาดหรือเปล่านะครับเราจะจิ้มไปที่ สายไฟขวด สายสีฟ้า คาดเหลืองนะครับกับสายสีเขียวนะครับ จิ้มไปเลยนะครับ จิ้มไปที่ขั้วนะครับ ปกติมันจะขึ้นเลขอยู่นะครับเดี๋ยวเราหันกล้อง นะครับปกติมันจะขึ้นเลข280ประมาณนี้นะครับถ้าของโซนิคนะครับ แต่บางคันก็จะขึ้นอยู่กับขึ้นอยู่ที่200กว่าๆนะครับก็ถือว่าโอเคเลยครับไฟอันนี้ของใหม่นะครับก็ติดดีอยู่นะครับ ของเก่าอันนี้ของเก่านะครับที่มันเสียแล้วนะครับ เวลาเช็คนี่มันจะไม่ขึ้นนะครับ อันนี้ไม่ขึ้นเลยนะครับขาดอยู่ข้างในอันนี้ขดลวดข้างในขาดแล้วนะครับผม คันนี้ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวเราก็จะประกอบเข้าไปเรียบร้อยนะครับผม